เมื่อไหร่จะเสร็จ คอยดูนะลูกมันจะไม่เอา ไม่เชื่อแล้วคอยดู ลูกมันจะ จะไม่เอา
อืม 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 ไม่มี ไม่มี
แล้วกินข้าวไหม หืม
อืม
กินข้าวไหม
อืม ไม่เอา
อ๋อหวัดดีแม่
สวัสดี มาแต่เช้าเลย
<laughs> วันนี้วันศุกร์แล้วไปเรียนอีกวันเดียวแล้ว
อ่ะ
ตื่นสาย
<laughs> วันนี้วันนี้งานน้อยก็เลยเรื่อยเปื่อย
อืม นี่จะไปเรียนทันไหมเนี่ย
ตื่นเวลานี้ประจำ
ทัน
เวลาไหนหกนี่กี่โมงแล้ว
ได้เลยหกโมง
ยังไม่เจ็ดโมง
หกโมงสี่ห้า
หนูตื่นหกโมงสี่สิบห้าเหรอ
อืม
จริงเปล่า นี่พ่อก็ปลุกเร็วไปหน่อยดิ ไปนอนต่อไหม
อืม
นอนต่อนะ
อืม
นอนต่อหน่อย
ตอนนี้มันสว่างไหว
ไม่ต้องเก็บนะ
ห้าทุ่ม
ถักเปีย หนูถักเปีย
ไม่เอา
โอ้ไม่เอาไม่เอา
เร็วๆอย่าทำให้หนูเสียเวลาพ่อ
หนูหนูพ่อทำอะไรหนูอะ
ไม่งั้นก็ไม่ทำ
อืมพ่อก็อยู่ของพ่อเฉยๆอะ
อย่า
พ่อยังไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย แค่เอานมมาฝาก แค่เอากล้วยมาฝากสองลูก แล้วพ่อทำอะไรบ้างอะนอกเหนือจากนี้ พ่อก็ยืนเชียร์อย่างเดียวเนี่ย ไม่ได้โดนตัวไม่ได้อะไรเลย
ปิด ไม่เอา
ไม่ได้ไม่ได้
ปิดไม่เอาพ่ออย่าเล่นอย่างนี้ปิดไม่งั้นหนูก็ไม่ทำอ่ะ
อ้าวอย่าเก๊ดิ ผมเป็นสตังค์หมดแล้ว ไม้แผ่นเสื้ออยู่ไหนวะฟาด
ปิด ปิดก่อนให้พ่อปิดหนูก็หักแล้ว
เสร็จแล้ว ถักเลย
ไม่งั้นหนูก็ไม่หักไม่
เรียพานพ่อดิ
งั้น ไม่งั้นหนูก็ไม่หัก
อ้าวจะเบี้ยวสิเนี่ย จ้องจะเบี้ยวสิเนี่ย
ไม่เบี้ยวหรอก
ขาประจำอยู่แล้วเนี่ย อย่าลืม Subscribe ในลุงใหญ่ใจดี เก้าสิบสามจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ วันนี้มาเยี่ยมลูก มาถ่าย ตอนลูกถักเปียแต่ลูกไม่ให้ถัก ก็ตกลงก็ไม่ถ่าย โอเค
ปี
อ่ะปิดแล้ว
เอาพับหน้าจอออก
พับหน้าจอแล้วนี่อ่ะพับแล้วนี่พับแล้ว